ก่อนเริ่มต้นในการกัวซา คุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ ถ้าเราจะกัวซาบนใบหน้าผู้ที่ทำศัลยกรรมมา ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์หรือร้อยไหมนะคะ ถ้าโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยควรที่จะผ่านไปก่อน 45 วันถึงทำการนวดได้ เพราะเวลาที่เรากัวซานวดหน้าแบบนี้นะคะ และถ้าในจุดที่เราเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์หรือจุดที่เราไปฉีดโบท็อกเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกระเทือนได้นะ หรือบางท่านเนี่ยที่ไปฉีดเติม fat อะไรพวกนี้มานะคะ มันอาจจะทำให้เคลื่อนย้ายได้เลย เพราะฉะนั้นไม่แนะนำค่ะ หรือท่านไหนนะคะ ไปร้อยไหมมาก็ควรที่จะรอก่อนให้ไหมเนี่ยละลายไหมหมดอายุก่อน บางท่านก็ร้อยไหมมาแบบ 3 เดือน บางท่าน 6 เดือน บางท่าน 8 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ควรที่จะทำให้ไหมเนี่ยให้เขาละลายไปตามอายุของเขาก่อน ไม่ควรกัวซาเด็ดขาดเนาะฝากกดติดตามทันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆที่ทำให้คุณสวยขึ้น แต่ถ้าอยากเรียนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจอยากเรียนกัวซา เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ